คนขับกำลังเร่งมืออยู่อีกประมาณสัก สิบห้านาทีก็ถึงแล้วเนี่ย มีรถนำขบวนไปแล้วเรียบร้อยเนี่ย มีรถนำขบวนไปแล้ว เฮ้ยดร.มัลลิกามีรถตำรวจนำขบวนไม่หรอกรถชาวบ้านเนี่ยขับเร็วกว่ากูมันก็นำไปแล้วเรียบร้อยนั่นน่ะนำขบวนไปข้างหน้าแล้วนั่นน่ะ รถชาวบ้านเขาเร็วกว่าเราไง เรากำลังตามเขาไปมีรถนำขบวนเพียบเลยนั่นน่ะ นำขบวนคือเขาแซงกูไปหมดแล้วไงเออ คนขับรถมัวแต่ฟังกูพูดมัวแต่ฟังกูเมาส์อยู่กูได้ข่าว มัวแต่ฟังกูเมาส์ก็เลย ลืมไปเลยว่าเอ้าต้องเร่งมือดีกว่า <laughs> เอาเร็ว เคลียร์ชัดๆช่องปัญญานิรันดร์กุล Workpoint กำลังไป Workpoint แล้วรายการอะไรก็ไม่รู้ ช่องอะไรก็ไม่รู้ใหญ่โตโอโถงอาณาจักรเป็นพันๆไร่อยู่ใจกลางจังหวัดปทุมธานีแล้วก็มาไกลอะแขกต้องไปไกลมาไกลมาก แขกไปไกลกลับไกลแขกก็ไม่ค่อยไปเพราะว่ามันปทุมธานีมันไกลอะ มันไกลอะ ช่อง Workpoint ปัญญานิรันดร์กุล รายการเคลียร์ชัดๆของพี่ต้น พี่ต้นซึ่งเป็นสามีของใหม่สุคนธวา และเขาจะสัมภาษณ์ฉันเรื่องอะไรกูก็ไม่รู้เลยส่วนใหญ่ตอนนี้สัมภาษณ์เรื่องเขมร รัฐบาลไทยกับเขมร รัฐบาลไทยกับทหารเขมร ทหารไทยกับทหารเขมรเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ดร.มัลลิกาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเขมร ค่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเขมรค่ะ ไม่ใช่หน้าเหมือนนะคะ แต่ว่าดร.มัลลิกาเชี่ยวชาญด้าน ด้านเขมร เพราะว่าตลอดระยะเวลาประมาณเดือนสองเดือนสามเดือนมาเนี่ย นะ ล่อเรื่องเขมรตลอดยังไม่ไปไหนเลยผ่านไปสองรัฐบาลแล้ว เขมรยังปีกตีปีกอยู่เลยผ่านไปสองรัฐบาลเขมรยังตีปีกอยู่ เปลี่ยนรัฐบาลแพทองธารเป็นรัฐบาลอนุทินแล้วดูซิว่าเขมรมันยังจะกล้าตีปีกอยู่ไหมล่าสุดกูได้ข่าวว่ามันก็ยังกล้าตีปีกอยู่แม่งท้าทายเหลือเกินท้าทายระบบตลอด ท้าทายระบบตลอดเดี๋ยวกูส่งสารวัตรแจ๊ะไปจับซะเลยนี่ ถ้าทหารเอาไม่อยู่เดี๋ยวส่งตำรวจสารวัตรแจ๊ะไปเลยนะสารวัตรแจ๊ะ ส่งไปเลยมันท้าทายระบบ เขมรเนี่ยต้องเจอสารวัตรแจ๊ะกูว่าเดี๋ยวจะบอก ท่านผู้บัญชาการนครบาล ท่านผู้บัญชาการนครบาลสยามท่านผู้บัญชาการสยามพลตำรวจโทสยามส่งสารวัตรแจ๊ะ กับ ผู้กำสารวัตรแจ๊ะกับผู้การจ๋อ นะ ลงไปพื้นที่เขมรมันท้าทายระบบค่ะท่านผู้บัญชาการนครบาลช่วยราชการเอาสารวัตรแจ๊ะ ไปจัดการเขมรหน่อย เขมรมันท้าทายระบบ วันนี้ติดขนตาค่ะ พอไปถึงปุ๊บไม่ต้องเป็นกังวลค่ะวิ่งเข้ารายการได้เลยค่ะไม่ต้องแต่งหน้าแล้ว กูละเมิดอะไรมึงอีกอะ เธอตะกร้าหายเหรอ ตะกร้าหายใช่ไหม ตะกร้าหายหรือเปล่า ช่องเวิร์กพอยต์กำลังจะถึงแล้ว ตะกร้าหายตะกร้าหายเดี๋ยวฉันเอาลง เดี๋ยวฉันลงไลฟ์ก่อนนะขายอะไรไม่ได้เนี่ยฉันไม่อยากพูด เดี๋ยวไปใช้ช่องต่อไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวถ้าเกิดเจอมาริกาถ้าเกิดตะกร้าหายถ้าเกิดเปิดตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวไปดูดรมาริกาช่องแปดนะ มาริกาแปด มาริกาแปดดรมาริกาแปด เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเปิดที่ดรมาริกาแปดบ้าง นี่ พวกหล่อนฉันจะบอกให้ มาดามบ้านรวยคนสวยเขาไม่ได้ลาออกนะจ๊ะล่าสุดไปรายงานตัว ล่าสุดเขาเป็นไปรายงานตัวเป็นปลัดอำเภอ ล่าสุดไปรายงานตัวจ้าไม่ได้ลาออกจ้า มาดามบ้านรวยอ่ะล่าสุดเขาไปรายงานตัวแล้วพร้อมมีบอดี้การ์ดสองคนไว้กันสื่อด้วยจ้า มีบอดี้การ์ดสองคนไม่รู้คันเวลาไม่รู้ มีบอดี้การ์ดสองคนกันสื่อกันสื่อด้วยไปรายงานตัววันนี้จ้า โอ้ยตอนนี้ ประชาชนชาวศรีสะเกษแห่แหนแตนแต้แห่มาดูตัวจากละครลิงตอนนี้ชาวศรีสะเกษ เต็มศาลากลางไปหมดเลย เต็มศาลากลางอำเภอ เออ ไม่ลาอีมึงไปเอาที่ไหนมาอีพวกนี้ดิ เขาไม่ได้ลาล่าสุดเขาไปรายงานตัวเป็นปลัดอำเภออยู่ที่ศรีสะเกษจ้าลาออกอะไรล่ะมึงอ่านข่าวไปเรื่อยไอ้พวกข่าวออกไปเรื่อยกูบอกแล้วดรมาริกากูข่าวกูไม่เคยพลาด ล่าสุดเขาไปรายงานตัวที่ศรีสะเกษตอนนี้เนี่ยโอ้ยประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษแห่แหนแตนแต้ ยังก็ไปมุงดูละครลิงเลยอ่ะเออ ลาออกอะไรล่ะล่าสุด ย้อยฟ้าท้าดินนุ่นค่ะไปรายงานตัวแปไปรายงานตัวแล้วไปรายงานตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ไปรายงานตัวจ้าเป็นยังไงล่ะยิ่งกว่าการท้าทายระบบก็เป็นการท้าทายกระแสประชาชนกระแสการตรวจสอบนี่ละจ้า ล่าสุดไปรายงานตัวจ้ะจะไม่ได้พูดถึงใครนะ ล่าสุดชาวศรีสะเกษเนี่ยแห่กันไปดูเหมือนกับละครลิงไปออกงานวัดอ่ะ แห่กันไปดูว่าหน้าตายังไงเหรอ ที่ก้าว หน้าตาหน้าตาหน้าตายังไงเหรอถึงก้าวหน้าก้าวหลังขนาดนี้ก้าวข้ามขั้นก้าวข้ามชั้นดิน ชั้นปุ๋ยในดินก้าวข้ามก้าวข้ามขนาดนี้เนี่ย ระบบของเหลี่ยมมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ระบบของเหลี่ยมแม้เหลี่ยมจะอยู่ในคูในคุก นะคะแต่ระบบของเหลี่ยมเนี่ย จะสามารถดูแลคนของเหลี่ยมเสมอจ้ะ ระบบของเหลี่ยมจะสามารถดูแลคนของเหลี่ยมได้เสมอจ้ะ งานนี้ก็ต้องตรวจสอบไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยใครล่ะนายกอนุทินเสียหนูนั่นแหละ ถ้าอยากจะด่าก็ไปด่าเสียหนูเอาเอง ทำไมล่ะอ๋ออีนี่ก็ก้าวหน้าก้าวหลังมาตั้งแต่สมัยเสียหนูเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยสมัยก่อน ตอนสมัยรัฐบาลแพทองทุยอ่ะเสียหนูนั่นแหละ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก้าวไปทางไหนก็ก้าวมาก้าวหน้าก้าวหลังก้าวคืบก้าวศอก อ่าทุกคนก็ต้องไปตรวจสอบที่เสียหนูนั่นแหละ นะนายกรัฐมนตรีประเทศมึงนั่นแหละ นะ จะตั้งกรรมการสอบไหมปลัดปลัดจะมีการตั้งกรรมการสอบหรือไม่ก้าวกระโดดเข้ามาได้อย่างไรอะไรประมาณอ่าก็ต้องก้าวเข้าไปแล้ววุฒิวุฒิการศึกษาตรงปกไหม ระเบียบตรงไหนใครแก้ก็ต้องไปตรวจสอบกันเองนะจ๊ะ ตามนั้นล่ะ กำลังจะถึงแล้วจ้าตอนนี้อยู่ตรง ใกล้จะถึงแล้วไปช่อง Workpoint ไป Workpoint ไป Workpoint ช่องคุณปัญญา ไปเวิร์กพอยต์จ้ะ ช่องคุณปัญญาจ้ะเอ่อรายการเดิมจ้ะรายการเคลียร์ชัดๆจ้ะ กระโปรงจ้ะกระโปรงมันจะสั้นนิดนึง แล้วก็ผิวดรมัลลิกาผิวดีมากจ้ะ ทำไมผิวดี เพราะตอนนี้กำลังเตรียมผลิตครีมทาผิวมาจ้ะกำลัง test ครีมทาผิวของตัวเองอยู่ ทาผิวยังไงให้ผิวมันแบบ เล่นแสงให้ผิวมันดูผ่องแผ้ว ให้ผิวมันดูแบบว่าทาแล้วผิวกระจ่าง bright whitening ผิวดูดีผิวดูปรับสมดุลผิวดูไม่เสียผิวดูไม่เสียผิวดูไม่เหี้ยผิวดูไม่เหี่ยทำอย่างไรเดี๋ยวจะมีครีมทาผิวมาอีกแล้วจ้ะ ตอนนี้เรากำลังกำลัง test ครีมทาผิวอยู่ โอ้ไม่ได้หรอกจ้า ผิวต้องสวยจ้ะคนเราผิวต้องสวยหน้าต้องเป๊ะ สกินแคร์ต้องดี ถ้าเกิดเราเนี่ยนะผิวไม่ดีเนี่ย เดี๋ยวจะสู้เด็กมันไม่ได้ทำไมล่ะอุ้ยเด็กมันเดี๋ยวนี้ก้าวหน้าก้าวไกลก้าวไปไหนก้าวตลอดก้าวกระโดดชิบหายพรวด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  เออไม่ได้หรอก ยิ่งคนอายุเยอะๆต้องพัฒนาปรับปรุงตัวเองไม่ได้พัฒนาปรับปรุงตัวเองเพื่อที่จะให้ไป ให้ไปให้ไปเป็นต้อยตีวิตของผู้ใดนะแต่พัฒนาปรับปรุงตัวเองเพื่อ ให้มีคุณภาพของสุขภาพและหน้าตา เราจะปล่อยให้พวกเด็กมันมันนันถอนงอกไม่ได้หรอกเออ ไว้ล่าสุดมีบอดี้การ์ดจ้าบอดี้การ์ดพาไปรายงานตัวจ้ะ เป็นสตรีที่มีบอดี้การ์ดพาไปรายงานตัวในการรับตำแหน่งใหม่จ้า ผมสวยไหม ผมสวยปะ ทุกคนใครอยากจะได้สกินแคร์ดรมัลลิกานะ สามารถที่จะไปสั่งซื้อได้ที่ <coughs> บ้านศาลาเขียวดรมัลลิกา at มหาสุขช็อปได้ หรือเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ไปที่ TikTok Shop ของดรมัลลิกาได้ที่ดรมัลลิกาช็อป นะดรมัลลิกาช็อป ไปได้เลย ตอนนี้มีตัวใหม่ ตัวใหม่มา วายวายใครอ่ะ ฟาชีฟาชีเราไหม น่ารัก ผิวเป็นแก้วผิวเป็นแสง อันนี้ <coughs> อันนี้หน้าตาเวลาเวลาหน้าเวลามองภรรยา อันนี้วิธีการมองภรรยา อันนี้กิริยาที่เขามองภรรยาตัวเอง ถึงแล้วจ้า
ยืน
คือ
ยังไม่มาเลยเหรอกดสามให้พี่หน่อยดิ
ประเด็นคือพอ
ดี
ทุกคนไปกองกันที่ช่อง Workpoint ป่ะ
พอคุณทวียกเนี่ยนะครับ
ถูกต้องครับ
อุ้ยฉันสวยเฮ้ยเธอฉันทำไมฉันสวยจังเลยอ่ะ
เจอกันหน้าใหม่นะฮะ
ขออนุญาตออกทางนี้
เธอเธอแคปอันนี้ให้ฉันหน่อยได้ไหมเนี่ยฉันชอบนี้
ใคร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 แคปหน้าจอ
แทนให้หน่อย
แคปให้หน่อย
ให้หน่อยเหรออ่ะยังไงดี
แคปให้หน่อยจะ
อาร์ตอาร์ตอาร์ตมายัง
ยี่สิบวิเข้าแล้วนะฮะ
เฮ้ยยี่สิบวิเข้าแล้วเหรอ
เอ่อปิดค่ะปิดค่ะ
เบรกสองสดนะครับ